ความน่ากลัวในป่าดงพงไพรเมื่อยามค่ำคืน นั่นก็คือสิ่งเร้นลับที่แฝงไว้ในความมืดมิด โดยเฉพาะ ผี ซึ่งในป่าย่อมมีทั้งเจ้าป่าเจ้าเขา ผีร้าย อสูรกายรูปร่างหน้าตาประหลาด หนึ่งในนั้นก็คือ ผีโป่งค่าง ที่เล่าขานมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ในความเป็นจริง เมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมานี้ ก็ยังมีพระธุดงค์ หรือคนที่เข้าไปหาอาหารป่า เคยพบเห็นผีโป่งค่างมาแล้ว แสดงว่า ผีชนิดนี้ยังไม่สาบสูญไปไหน และเป็นผีที่มีจริง ไม่ใช่เพียงแค่ในตำนานเพียงเท่านั้น ผีโป่งค่างกำเนิดขึ้นจาก สัตว์ที่ถูกฆ่าตายในป่า โดยก่อนตายจิตมีทั้งความหวาดกลัวและความอาฆาตพยาบาทคนที่ฆ่า ทำให้ตายไปด้วยความโกรธแค้น อาฆาต จึงเกิดมาเป็นอสูรกายที่เรียกขานกันว่า ผีโป่งค่าง ทว่าผีชนิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะวิญญาณของสัตว์ที่ถูกฆ่าตายเพียงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงนายพราน หรือคนที่ชอบเข้าไปหาสัตว์ ป่าในยามค่ำคืน ซึ่งอาจจะเกิดการต่อสู้กับสัตว์ร้ายในป่า เช่นเสือ ช้าง แล้วทำให้คนคนนั้นตายคาที่ เมื่อจิตตกอยู่ในอารมณ์หวาดกลัว โกรธแค้น ประกอบกับการทำกรรมชั่วด้วยใจที่ชอบเบียดเบียนทำร้ายชีวิตผู้อื่น โดยไม่รู้จักบุญ ไม่รู้จักบาป เป็นเหตุให้ต้องเกิดมาเป็นผีโป่งค่าง อาศัยอยู่ในป่าลึก เพื่อชดใช้เวรกรรมที่ตนก่อไว้นั่นเอง ผีโป่งค่าง มีรูปร่างหน้าตาประหลาดคือ มีหน้าตาคล้ายกับลิงหรือค่าง แต่ดวงตาจะโตและถลนออกมานอกเบ้า มีเล็บแหลมยาว ผมยาวรุงรัง มีเขี้ยวที่ใหญ่และยาวเต็มปาก มีหางสั้น เสียงร้องคล้ายกับลิง มันชอบปีนป่ายต้นไม้ในยามค่ำคืน เพื่อดักรอเหยื่อ คือมนุษย์ผู้โชคร้าย ด้วยการไต่ไปตามกิ่งไม้ ไปยังจุดหมาย คือผู้ที่อยู่ใต้ต้นไม้นั่นเอง แล้วก็จะดูดเลือดที่ปลายเท้าของคนนั้น ซึ่งพิษสงของมันร้ายแรงนัก ว่ากันว่าทำให้ผู้ถูกดูดเลือดนั้นถึงกับตายได้ในทันที ฉะนั้นหากใครที่ชอบเดินป่า จำพวกป่าดงดิบ ป่าลึก ป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ ควรระมัดระวังตัว แม้จะไม่ได้ไปเพื่อล่าสัตว์ก็ตาม แต่สิ่งชั่วร้ายเหล่านี้พร้อมจะเล่นงานเสมอ ควรอาราธนาพระที่มีอานุภาพด้านแคล้วคลาด ป้องกันภัย หรือการหาผ้ายันท้าวเวสสุวรรณติดตัวไปด้วย จะทำให้ผีเกรงกลัวมาก หากสามารถสวดคาถาที่เป็นพระพุทธคุณได้จะดีมาก เช่น พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า พระคาถาชินบัญชร หรือคาถาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อป้องกันอาถรรพ์ร้าย ที่ไม่ใช่เฉพาะผีโป่งค่างเท่านั้น แต่ยังอาจจะเป็นสิ่งเร้นลับอย่างอื่น ที่ไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้